ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะเมย์จะไปคลินิกที่เมย์ทำหน้าประจำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยกะว่าจะแต่งหน้าแบบว่า ง่ายๆขี้เกียจขี้เกียจนะคะ เพราะว่าเผื่อจะต้องไปเช็ดหน้าอีกเนาะ ก็ใช้เป็นแบบรองพื้นของ Makeup Forever นะคะ ลงแค่แบบบางๆพอปกปิดแบบพวกรอยกระตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยนะคะ แต่เมื่อกี้เมย์ก็ลงกันแดดไปแล้วนะ เป็นตัวนี้ของมิซู ตามชื่อคลิปนะคะ ก็วันนี้จะมีแขกพิเศษก็คือคุณแม่นั่นเอง จะพานางไปทำหน้า เป็นแบบทำหน้าครั้งแรกอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบคนที่ ไม่เคยเจอเข็มอะไรมาก่อนในชีวิต จะได้ทำอะไรบ้างนะคะ แก่แล้วมันก็ต้องมีการแบบ ดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ สมัยนี้แบบการแพทย์เขาก็ปลอดภัยไปไกล ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหรอ จะทำอะไรแต่ละทีก็จะแบบว่ากลัวนั่นกลัวนี่ใช่ไหม โอเคนี่นะคะก็ลงรองพื้นแค่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงคางนิดนึงกับตรงช่วงแบบมุมปากอะที่มันจะแบบมีความหมองคล้ำก็ไม่ได้ลงทั้งหน้าแต่ก็เกือบจะทั้งหน้าแล้วเนี่ย แต่ว่าลงบางๆนะเพราะว่าไม่อยากให้มันดูหนามาก นี่นะคะแล้วก็ตรงหน้าผาก เผื่อใครถามว่าใช้สีอะไรแม่ใช้เบอร์ขาวสุดกับเบอร์ เข้มสุดผสมกันเอาเองเพราะว่าซื้อเผื่อไว้ตอนที่แบบรับแต่งหน้าใช่ปะก็จะได้ผสมสีให้ตรงกับ ลูกค้าได้เนาะมันก็ไม่ต้องซื้อแบบหลายๆสีอะไม่เปลืองแบบรุ่นนี้ดีมากนะรองพื้นเป็นรุ่นที่แม่ชอบมาก คือมันแบบปกปิดแต่แบบไม่หนักหน้า แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกเยอะก็เนื่องจากวันแม่เนาะก็ไม่รู้จะให้ของขวัญอะไรใช่ปะก็เลย พาไป อัพความสวยเขาหน่อยนี่ก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะเมย์จะใช้ของมิลเล่อันนี้นะ99 บาทซื้อมาจาก Eve and Boy มันก็แบบถูกแล้วก็ดีแล้วแบบฝนคิ้วแล้วก็แบบ เต็มเลย ไม่ลงฝุ่นทับนะคะวันนี้เอาแบบ easy easy ไวๆแล้วก็ลง shading ของBenefit Hoola นะคะ ปิดเมงไปเลย ก็มีกรอบหน้านิดหน่อยสีแก้มนะคะก็ใช้ของ Physician Formula นะเป็น สีโรสนะคะจะเป็นแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มี shimmer เบาๆก็จะได้ความ healthy ปลอมๆ <laughs> จะได้ความ healthy ขึ้นมานะคะแบรนด์นี้ดีนะคะเหมือนแบบเขาทำมาสำหรับแบบผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยส่วนสีปากในวันนี้นะคะ ทาเป็นของอันนี้แล้วกัน Super Mom นะคะรุ่น Velvet Mousse Matte Lip นะคะเนี่ยอันนี้เนาะรุ่นใหม่เขาอันนี้เบอร์4นะคะ MS4 สีประมาณนี้ชุบ อุ้ยเข้มจุง จะทาแบบแค่ข้างในเกลี่ยขอบให้มันแบบไม่ชัดมากนะคะ เมื่อกี้ลืมปัดมาสคาร่านะคะ ไม่ได้จะปัดของ Maybelline อันนี้นะ 99 บาทลดอยู่ที่ Eve and Moss ปกติน่าจะ 149 เป็นแบบรุ่นที่ถูกแล้วก็ดีอ่ะเดี๋ยวจะปัดให้ดู นี่นะคะขนตานี่ยังไม่ปัดนะ มันก็ยาวแล้วก็ ดำ หนาโอเคระดับหนึ่ง ไม่แพนด้านะคะ พอปัดรอบสองมันก็หนาขึ้น เห็นป่ะสปริงเวอร์นี่นะคะ ไปลองใช้กันดูในเซเว่นก็มีนะทาดา นี่ค่ะ ขนตาล่างไม่ปัดเพราะว่า ขี้เกียจโอเคเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวก่อนออกไปคลินิกใช่ไหมคะเมย์ก็จะแวะส่งของให้ลูกค้า แป๊บนึงนะคะ ไปกันเลย ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่บนรถแล้วแล้วก็อยู่กับกาดา มีคนบอกว่าเราหน้าตาเหมือนกันมาก แต่ไม่ว่าไม่นะ
แม่สวยกว่า
ว้า ก็นี่นะคะ เนื่องจากในโอกาสพิเศษวันแม่เนาะก็ จะพาไปทำสวยนะคะ ที่คลินิกประจำที่เมย์ทำอยู่เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไปที่สาขาใหม่ แอบเห็นในรูปว่าแบบสวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะ เพราะว่าปกติเมย์ทำที่สาขาสุขุมวิท39 นะคะ ชื่อคลินิกว่า Lively Clinic นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอแวะไปส่งของที่ไปรษณีย์ก่อนนะคะ แล้วก็ไปกดตังค์ด้วยเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์สักบาทเลยนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่ HABITO MALL แล้วนะคะ ก็เป็นแบบตึกอลังการมากเมื่อกี้อย่างที่เห็นคือทางเข้าแบบว่าอลังการมากมี3ชั้นนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 นก็เดี๋ยวจะหาอะไรทานกรุบกริบก่อนแล้วค่อยไปหาคุณหมอนะคะ นี่คลินิกอยู่ทางข้างบน สักทาง ตรงนู้น ชั้น3นะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ แล้วแม่หาย นี่คือ
น่ากินเหมือนกันนะ มีไทย cuisine ด้วย
ไทยคูซีน ร้านอะไรเอ่ย
ว้ายนี่ไงเมย์น่ากินด้วยแหละ
ร้านนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรากินร้านนี้กัน นี่นะคะ ร้านนี้ อุ้ย มีโอชั่นเบียร์ด้วยอ่ะ อุ๊ยจะโดนปรับปะเนี่ย เอาคาโบนาร่าค่ะ
คาโบนาร่า
แต่ว่าเอาเป็นเพนเน่
เอาเป็นอะไรนะ
อันเนี้ยเปลี่ยนเป็นอันนี้
คาโบนาร่าแต่เอาเป็นเน
ค่ะ
ครับ
น้ำเปล่า
เปล่า
ค่ะ มาแล้วนะคะ คาโบนาร่า ฮัลโหล เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังขึ้นบันไดเลื่อน เดี๋ยวเราจะไปคลินิกอยู่ข้างหลังทางนู้นนะคะ อยู่ที่ชั้น3นะ ลมเย็นน่ะ ดูลมดิโหผมกระดิกปิ๊บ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 นี่นะคะ ทางไปคลินิก ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณแม่จะทำอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอกัน ตีนกา
แม่จะไม่ได้กังวลรูปหน้าเท่าไหร่อาจจะกังวลเรื่องแบบริ้วรอยกับความคล้อยใช่ไหมเหยียบอยู่หลายตัว
ใช่ ไหนไหน
อ่า
เหยียบอยู่หลายตัว
โอ
เยอะเล้ ย
ย นี่ทั้งโลกรวมตัวอยู่ตรงนี้
ก็จริงๆเท่าที่ดูคือมีริ้วรอยแบบตรงเนี้ยตรงตีนกาใต้ตา
เนาะริ้วแบบ
ใช่
ลึกๆไหนยิ้มแบบ
ยิ้มสุดเลยใช่เนี่ยก็จะเห็นว่ามีริ้วรอยตรงส่วนนี้แล้วก็ตรงขมวดคิ้ว
ใช่ตรงเนี้ยชอบขมวดคิ้วแล้วเป็นเยอะ
แล้วก็ตรงหน้าผาก ก็แบบเป็นปัญหาของแบบคนมีอายุนิดนึง
คนแก่ คนแก่
ใช่
แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยก็จะแบบมีความคล้อยแหละตามวัยทีนี้เนี่ยถ้าอยากให้แบบเป๊ะๆเลยก็จะแนะนำว่าร้อยไหม
อืม อืม ร้อยไหม
กลัวไหมคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวแอบเอาคลิปแม่หมอร้อยไหมให้ดูเลยแม่ไม่รู้สึกเลยค่ะน้ำยาชาก่อนทำ
อ๋อ
แล้วก็แบบ มันก็จะยกขึ้น ก็ปกติที่ไลฟ์นี่ก็คือจะใช้แต่ไหมก้างปลาเส้นใหญ่เนาะซึ่งตัวไหมเนี่ยจะถูกตัดด้วยเลเซอร์ให้มีเงี่ยงเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะซึ่งตัวเงี่ยงเนี่ยก็คือจะช่วยเข้าไปพยุงชั้นใต้ผิวหนังให้ยกขึ้นมา ยกแล้วเห็นไหมคะ
เออ
คุณแม่มีความมีกรอบหน้าขึ้นมา
ข้างนี้แบบกรอบหน้าชัดขึ้นเลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนหนึ่งข้างค่ะ
อุ้ยหน้าแบบฝั่งนี้ดูแบบยกขึ้นชัดมากๆเริ่มแบบอยากทำเองด้วยแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้ดูนะคะดูฝั่งนี้เนาะ แม่เองจะเห็นว่าช่วงนี้ก็คือมีความคล้อยมีตรงช่วงกระเป๋าแก้มเลยนะคะ แม่เองหน้าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้คือเก็บขึ้นไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า lift up ขึ้นมาเลยทันที บางคนสงสัยนะคะว่าแผลร้อยไหมใหญ่ขนาดไหนแค่นี้เองค่ะประมาณ1มิลเนาะจริงๆเดินออกไปจากคลินิกคือแผลก็ปิดแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมีการปิดแผลให้นะคะก็กลับไปบ้านแกะพลาสเตอร์ออกได้ตามปกติ ก็ไม่เหลือความแบบว่าย้วยแล้วเนาะก็อีกประมาณ1เดือนนะคะเป็นผลเต็มที่นะคะหลังจากการร้อยเพราะว่าร่างกายจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ร่างแหใต้ผิวหนังต่อนะคะเดี๋ยวจะฉีดโบท็อกซ์คุณแม่กันต่อลุยค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะกับคุณแม่ที่วันนี้ก็ทำร้อยไหมเนาะแล้วก็โบท็อกซ์ก็แม่เป็นไงบ้างคะ สบาย สบาย
สบาย
เห็นในวิดีโอคือแบบว่าดูชิลมากเนาะ
โอ้ชิลมากแม่บอกแม่ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
แล้วก็แบบหน้าคือยกกระชับขึ้นทันทีเลยเดี๋ยวไม่ขึ้นรูป before after ให้ดูแล้วก็เดือนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับวันแม่ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ก็เป็นร้อยไหมนะคะ อย่างที่คุณแม่ทำนะคะ บุฟเฟ่ไม่จำกัดจำนวนเส้นนะคะ 15,900 บาทเนาะ แล้วก็สำหรับตัวโบท็อกเนี่ยเดือนนี้ก็คือโปรโมชั่นเป็นแบบเป็นคู่ค่ะ ก็คือลูก100 ยูแม่100 ยูก็ได้ลด 20% อย่างนี้เนาะ แล้วก็สำหรับอย่างเหมือนน้องเมย์พาคุณแม่มาทำวันนี้ก็ถ่ายรูปแชะลงโซเชียล #คลินิก #พาคุณแม่มาทำสวยนะคะ รับไปเลยมาได้คอลลาเจนฟรีคนละ1ครั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับลูกๆคนไหนนะคะที่ไม่รู้ว่าจะให้ของขวัญวันแม่เป็นอะไรดี พาคุณแม่มาทำสวยเชื่อว่าคุณแม่ต้องชอบมากแน่ๆนะคะเพราะว่าดูจาก คุณแม่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดูสาวขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่น่าจะชอบนะคะก็ยังไงก็ติดต่อคลินิกมาได้นะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันแม่นะคะก็พาคุณแม่มาทำสวยเนาะก็แบบเห็นแล้ว Amazing มากเลยอะเห็นแล้วแบบอยากทำเองอะคือถ้าเกิดร้อยไหมใช่ปะ ตรงเนี้ยแบบคนที่มีแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยกเลยเว้ยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบกรอบหน้าตรงเนี้ยแบบยกขึ้นชัดอะ มันเป็นอะไรที่น่าทำมากแล้วใครที่แบบว่า
แขนคอลลาเจน
คิด ไม่ออกว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนดีหรือว่าให้ของขวัญอะไรดีนะคะก็การพามาทำสวยเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ นะก็วันนี้นะคะก็ vlog วันนี้ก็จบไปแล้วเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องวิดีโอของเมย์นะคะจะได้ไม่พลาดต่อๆไปเนาะว่าจะมีอะไรมาให้ดูกันนะคะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคอมเมนต์มาเยอะๆเลยเมย์ชอบอ่านเมย์ก็อ่านของทุกคนนะก็จะได้รู้จักกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย